วันนี้คนโก้ทำงานจ้าทุกคนเสร็จงานแล้วไปแต่เช้า เช้ายันเย็นน่ะ อืม เอ็นดูนาง พูดถึงเรื่องเรียนเด็กใหม่ไง อืม เด็กใหม่เนาะปีหนึ่งน้องปีหนึ่ง เอ็นดูไปสอบมาเมื่อสองสามวันไง ก็เลยมาเล่าเมามอยกับพี่ๆพูดเก่งมากได้ๆบุ๋มชอบคำถามที่เอ่อเพื่อนกับแฟนอะเวลาอกหักอะจะ move on ได้เร็วที่สุดต้องทำยังไงอะอืมต้องอยู่กับเพื่อนสิจ้าก็เพื่อนมันเป็นทุกสถานะเนาะเออ แล้วจะไปอยู่กับใครล่ะ อยู่กับเพื่อนมันดีแล้ว ดูสิเป็นทุกสถานะ move on ได้เร็ว เออ คิดอะไรมากมาย ก็คนมันเป็นทุกสสรุปอยู่กับเพื่อนมีความสุขมากกว่าอยู่กับแฟนนะ ดูแล้ว
วิ
เอ้ามาหาผมเหรออุ้ยก็ลืมหมดแล้วไม่ได้เจอกันนานนึกว่าใครรถผมไหนวะ
นู่นอยู่นู่นนู่นนู่น
ไอ้ไอ้เดี๋ยว
กำลังออกมา
เอาของมือให้ยกไปหมด
คุณเจียดิ
เอาเดี๋ยวมั้งว่าขอเปิดแล้วเปิดเลย
หุยหุย
เดี๋ยวมาถ่ายตรงรถมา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 ถ่ายตรงรถดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไทยรถไทยรถเธออยู่ไหนอะ
รถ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 
ไม่ถ่ายรูป
ออกเด้อ
รถไทยมันไม่ใช่รถเธอ
แล้วพี่แจ๊ค ก็เลยกล้อง
เฮ้ยแจ๊ด
ไม่ใช่รถกล้องไม่ใช่ทะเบียนนี้ ทะเบียนเลขเก้ารถกล้องอะ
รถพี่แจ๊ดตกอยู่ห้าข้อไม่ดี
เราจะไปทางนู้นต่อ
ร้อยข้อ
เดี๋ยว
ทั้งหมดร้อยข้อ
ไปทางไหนเนอะ
ห้าข้อนอกนั้นความรู้ส่วนตัวล้วนๆถ้าผ่านเฮ้ยฉลองแปดวันน่ะ
เอามาไว้ทางนี้ก็ได้ ไป
เลี้ยงไปละผ่านก็เลี้ยงเลย
โอ้ยให้ได้รับปริญญาก่อนเถอะ
โอ้ยจะเลี้ยงรับปริญญาเลยเลี้ยงสอบผ่านก็พอแล้ว
ปริญญาตี เฮ้ยนุกได้สิบแปดหน่วยกิตแล้วนะไม่ใช่เล่นๆนะ
เขาให้เรียนกี่หน่วยกิตคะ
สามวิชาเองไม่ใช่เหรอรอบก่อน
คุณ
ไม่ถ้าสอบผ่านรอบเนี้ยเป็นสิบแปดวิชาเอ้ยเป็นสิบแปดหน่วยกิตไง
คุณต้องเรียนกี่หน่วยกิตคะ
ยี่สิบเอ็ดธันวาขอให้เธอสอบผ่าน
มาเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้
คุณต้องเรียนกี่หน่วยกิตคะ คุณพูดมาสิ
อะไรนะ
ร้อยกว่าหน่วยกิตหรือเปล่า
ใช่ใช่ร้อยยี่
อืมสิบแปดละสิบแปดละ
น่าจะถ้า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 จะผ่านก็คือตรงตามเกณฑ์ก็คือสามปีครึ่งแต่ตอนเนี้ยตรงตามเกณฑ์ตรงตามเกณฑ์อยู่
อีกร้อยหนึ่ง
ฟีเวอร์
แต่ถ้าไม่ผ่านรอบที่ไปสอบเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานหรือเมื่อไหร่เมื่อวานเนี่ยคือแก้ตัวไม่ได้ก็ต้องเสียเวลาเพราะว่าเรา
สอบตอน อาร์ เอส
เออเราผ่านมาตอนตอนไอเอ
ก็เดี๋ยวลงทะเบียนใหม่ไม่เป็นไรประกาศธันวาก็ลงทะเบียน
ครูคนเดิมเลยครับเดินเข้าไปในห้องเอ้า ธนดลไม่ผ่านอีกแล้วเหรอ แล้วครูผมผมไปคอนเสิร์ตมาครับผมไม่ได้สอบอ๋อเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวครั้งหน้าจะบอกแกอยู่ถ้าไม่ผ่านอย่าพูดผมอายคน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปลงชื่อเป็นคนคุมสอบเธอกันแหละ
อย่าเยอะค่ะ เช่นอะไรคะ
เอาให้เลย
โอเค
ขออนุญาตนะครับ
ใครเป็นหมอนวดมันเป็นตามเป็นนวดให้
เสียใจพี่เวอร์
ด้วย
จ้ะน้องควาย
เขาไม่มีอะไรให้เซ็นไม่อยากชื่อนี้แล้วอ่ะ
หนึ่งสองสาม
นุ๊ก
พอดี
Happy birthday พี่นุ๊กปทุมวดีด้วย
โอเคครับ
จากพี่นกกับพี่อุ๋ม
พี่นกกับพี่อุ๋ม
เดี๋ยวลงหลัง
อุ้มหมาเหรอ
อุ้ย
โอเค
แล้วก็อันนี้ของนุ๊ก อันนี้ของนุ๊ก
อะไรนะ ขอบคุณจ้า
มันต้องยืนออกไปจะถ่ายยากเราไม่ถอยไม่ได้
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป ไทยออกโทรศัพท์ขอยไทยเขามา
ถ่ายเข้ามา
ไทยมันเห็นป่าป่าเขานะ
นุ๊กนุ๊กพี่เอานิ้วฝาก
ขอบคุณครับมา
ระวังกระตุกนะครับที่คอยห้ารถไฟรถเราจะมา
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปเจ้าสันเจ้าเจ้าสันเจ้าครับไอ้รถคันนั้นกลับบ้านเด้อ
อีกแล้วอีกแล้ว
นุ๊กมันต้องออกไปมันถึงจะ
รถพี่แจ๊ดหันหน้าไปทางนู้น
ดูพี่ไม่เห็นโอ้ยแม่มัน
บอกโทรศัพท์โทรศัพท์ไปเลย
เรื่องกระเป๋า ไม่ว่าไม่เรื่องเสื้อ
วันนี้เจมขอหนึ่งคำถามได้ไหมฮะ ขอหนึ่งวิธีเพื่อลืมใครสักคน
ครับผมพี่ปายก่อนแล้วครับหนึ่งวิธีเพื่อลืมใครสักคนนะครับการที่เรามีเพื่อนที่ดีมันจะทำให้เรา move on ได้เร็วครับผม
Move on นี่คล้ายๆโลออนนะฮะ
อะไรโคราชครับ
โอเคครับผม
โอ้ย
โอ๊ยเป็นไรเป็นไรอ่ะ
มันแย่งคำตอบพี่ไปแล้ว สำหรับพี่ก็เหมือนกันแหละครับ แต่ว่าคำตอบอาจจะไม่เหมือนกัน ก็สำหรับพี่นะครับก็มีเพื่อนที่รู้ใจ มีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนที่น่ารัก มีเพื่อนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันได้พี่นี่แหละ
ขอบคุณครับ
พี่ตอบตรงไหนอ่ะ มันก็แค่แยกออกไปเฉยๆอ่ะ
อุ้ยพี่พี่อ่ะครับอย่าตีครับอ่ะยกนิดหนึ่งครับ
กันเหรอ
ไปครับพี่
ไอ้นี่มาซ่อนไว้นั่นเอง